สวัสดีค่ะ เรียนท่านผู้บริหารท่านนักวิจัย ท่านผู้ประสานงานจากหน่วยงานวิจัยและนวัตกรรม ท่านผู้เข้าร่วมกิจกรรม NRCT Open House 2024 ในวันนี้ทุกท่านค่ะ ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ได้จัดประชุมชี้แจงกรอบวิจัยและนวัตกรรมประจำปี 2568 NRCT Open House 2024 ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 9 มิถุนายน 67 นะคะ ซึ่งการจัดกิจกรรมจัดมา 9 วันแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 9 ของการจัดกิจกรรม ซึ่งก็มีความตั้งใจนะคะ มี ประเด็นเชิงเป้าหมายในการที่จะให้ ประชาคมวิจัย ซึ่งประกอบด้วยหน่วยงานท่านนักวิจัยเนี่ยได้เตรียมความพร้อม ได้มีความเข้าใจในการจัดทำข้อเสนอการวิจัยนวัตกรรมเพื่อขอรับทุนในปี 68 ซึ่งก็มุ่งหวังว่าในการชี้แจงกรอบวิจัยนวัตกรรมในวันนี้ ประกอบกับการเสวนาและบรรยายในประเด็นต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับประเด็นที่ได้เปิดรับข้อเสนอในแต่ละประเด็น ซึ่งก็จะมีท่านวิทยากร ท่านกรรมการท่านผู้ทรงคุณวุฒิเข้ามาร่วมให้ข้อคิดเห็นชี้แจงนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยน จะทำให้ท่านนักวิจัยเนี่ยได้เห็นภาพในการที่จะพัฒนาข้อเสนอการวิจัยที่มีคุณภาพ และก็ตรงนะคะกับประเด็นเชิงเป้าหมายที่ได้วางไว้ และที่สำคัญเป็นมาตรฐานในการทำงานร่วมกันด้วยค่ะ ซึ่งในปี 68 วช.ได้ให้ความสำคัญกับการจัดกิจกรรม NRCT Open House เป็นอย่างยิ่งนะคะ ในกิจกรรมในวันที่ 9 มิถุนายน 2567 ในวันนี้ ก็จะมีทั้งในเรื่องของการชี้แจงกรอบวิจัย และการนำผลสำเร็จจากการทำงานของการให้การสนับสนุนในทุนที่เกี่ยวข้องกับการจัดการความรู้การวิจัย การถ่ายทอดเพื่อการใช้ประโยชน์หรือ KM มาร่วมนำเสนอค่ะ สำหรับในการชี้แจงกรอบการจัดทำข้อเสนอ กิจกรรมส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัยในปี 68 ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการจัดการความรู้การวิจัย และการถ่ายทอดเพื่อการใช้ประโยชน์ หรือที่เราคุ้นเคยเรียกกันว่าทุน KM พร้อมกับจะได้มีการนำผลสำเร็จจากงานวิจัยนวัตกรรมที่ได้มีการดำเนินการภายใต้ทุน KM ในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ ได้มาแถลงในส่วนของผลสำเร็จประกอบกันให้กับท่านนักวิจัย เพื่อจะได้เห็นภาพการทำงานในประเด็นดังกล่าวด้วยค่ะ ตอนนี้เรื่องของการจัดการความรู้การวิจัย แล้วก็การถ่ายทอดเพื่อการใช้ประโยชน์ ทางวช.ได้ดำเนินการในการสนุนในงานกรอบดังกล่าวเนี่ยมาต่อเนื่องจริงๆมากกว่า 10 ปีนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาทางวช.เองก็ได้พยายามที่จะได้จัดในเรื่องของตัวองค์ความรู้นะคะที่จะได้ให้เกิดการใช้ประโยชน์นะคะในหลากหลายมิติทั้งในเชิงของ องค์ความรู้ที่เหมาะสมกับพื้นที่นะคะก็จะแยกเป็นตามรายภูมิภาค ซึ่งก็เป็นไปตามบริบทของแต่ละพื้นที่ หรือในส่วนของประเด็นความต้องการทางพื้นที่นะคะหรือว่าผู้ใช้ประโยชน์เนี่ยต้องการชุดข้อมูลความรู้กระบวนการเทคโนโลยี หรือวิธีการกระบวนการต่างๆนะคะจากการทำงานภายใต้โครงการ KM วิจัยเนี่ยไปดำเนินการทางวช.ก็จะมีการบริหารจัดการเพื่อให้เกิดในเรื่องของการตอบโจทย์ในเรื่องดังกล่าวขณะเดียวกันในประเด็นเชิงองค์ความรู้ด้านต่างๆ เพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะที่ทางวช.จัดระบบข้อมูลเป็นชุดข้อมูลไว้ในหลากหลายระดับ ทั้งในส่วนขององค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานในมิติของเชิงคลัสเตอร์นะคะซึ่งก็จะมีทั้งในงานที่เกี่ยวข้องกับมิติเรื่องการท่องเที่ยว เรื่องการเกษตร เรื่องการบริหารจัดการน้ำหรือผู้สูงวัยผู้สูงอายุ เรื่องของพลังงานทางเลือกพลังงานสะอาด หรือในเรื่องของหัตถกรรม เรื่องของการทำการเกษตร สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นเชิงประเด็นนะคะที่ทางวช.ได้ให้การสนับสนุน แล้วก็ได้มีการคัดกรองในส่วนของการจัดองค์ความรู้งานวิจัยที่มีความพร้อมใช้เพื่อให้สู่ในเรื่องของข้อเสนอโครงการ KM ขณะเดียวกันค่ะก็ยังมีในเรื่องของประเด็นเชิงเป้าหมายมุ่งเน้นนะคะมองทั้งในมิติการใช้ประโยชน์ ในเชิงวิชาการ หรือในเชิงของความมั่นคง หรือในเชิงของมิติชุมชนสังคมนะคะหรือในเชิงของการทำงานที่จะทำให้เห็นภาพของได้เกิดการใช้ประโยชน์ในเชิงขับเคลื่อนเชิงนโยบายนะคะสิ่งเหล่านี้เป็นงานที่ KM ได้มองไว้แล้วคิดว่าในการออกแบบการทำงานเนี่ยก็จะมีการคอสกันในหลายมิติทีเดียวในช่วงร่วมๆ10 ปีนะคะทางวช.ได้ให้การสนับสนุนทุน KM นะคะให้กับท่านนักวิจัยให้กับหน่วยงานที่มีการทำงานร่วมกับกลุ่มเป้าหมายผู้ใช้ประโยชน์ เกิดองค์ความรู้นะคะเพื่อให้เกิดการบริหารจัดการเนี่ยมากกว่า1,000 องค์ความรู้ เกิดโครงการมากกว่า1,000 โครงการ ซึ่งครอบคลุมนะคะในส่วนของพื้นที่การดำเนินงานเนี่ยในแต่ละภูมิภาคเนี่ยมากทีเดียวนะคะอย่างเช่นทางส่วนของภาคเหนือภาคกลางภาคใต้เนี่ยมากกว่า6 7 800 900นะคะในลักษณะของพื้นที่เฉพาะหรือชายแดนใต้นะคะหรือว่าในพื้นที่ส่วนภาคกลางก็มีการดำเนินการเช่นเดียวกัน อันนี้คือรูปแบบของแผนจัดการความรู้การวิจัย และถ่ายทอดเพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์ ซึ่งตอนนี้เราก็มีระบบนะคะของการจัดเก็บองค์ความรู้ข้อมูล รูปแบบกระบวนการวิธีการและพื้นที่ไว้ในส่วนของตัว Database ที่สามารถที่จะเข้าถึงและสืบค้นได้ด้วยนะคะ อันนี้คือแผนการจัดการความรู้การวิจัยและถ่ายทอดเพื่อการใช้ประโยชน์ ซึ่งตอนนี้ในช่วงปี 67-68 ทางทุน KM ก็มีความสอดคล้องนะคะกับยุทธศาสตร์ววน.ที่สำคัญก็คือยุทธศาสตร์ที่ 2 ที่ดูในเรื่องของมิติทางสังคม สิ่งแวดล้อม การแก้ไขปัญหาที่มีความท้าทายที่มีความ เป็นพลวัตกับการเปลี่ยนแปลงของบริบทโลกโดยใช้ววน.ตอนนี้ประเด็นหลายประเด็นนะคะ อย่างเช่นเรื่องของสังคมสูงวัย การมองในเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำเศรษฐกิจฐานราก เรื่องของสวัสดิภาพสาธารณะ เรื่องของธรรมชาติสิ่งแวดล้อม และในเรื่องของการดูแลเรื่องภัยพิบัติ มีความสอดคล้องกับการนำเรื่องของกระบวนการ KM มาจัดการเพื่อให้เกิดในเรื่องของตัวกลุ่มพื้นที่กลุ่มเป้าหมาย และก็ในเรื่องของการบริหารเพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์ในมิติต่างๆ ซึ่งแผนการจัดการความรู้และการถ่ายทอดเพื่อการใช้ประโยชน์อันนี้นะคะ ตอนนี้วช.มองในมิติการใช้ประโยชน์ในเรื่องความมั่นคง เรื่องชุมชนสังคมนะคะ เรื่องนโยบายสาธารณะ และก็มองในเรื่องชุมชนพึ่งพาตนเองตามแนวพระราชดำริค่ะ ซึ่งในแต่ละตัวโปรแกรมต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทางวช.เองจะได้สะท้อนเป้านะคะ จากการทำงานภายใต้กรอบการวิจัยที่มีการลงรายละเอียด เพื่อให้การตอบในเรื่องของเป้าหมายผลสัมฤทธิ์ของยุทธศาสตร์ววน.นะคะ ในช่วงเวลาที่ได้กำหนดไว้เนี่ยสามารถสะท้อนในเรื่องของความสำเร็จตามเป้าหมายตามยุทธศาสตร์ที่ได้วางไว้นะคะ เฉพาะในปี 68 เป้าหมายและผลสัมฤทธิ์ก็จะมีจุดมุ่งเน้นเป็นประเด็นเฉพาะมากขึ้นนะคะ ซึ่งในมิติต่างๆเนี่ยเรามองในหลายส่วนนะคะ ทั้งในส่วนที่เป็น output อย่างเช่นเรื่ององค์ความรู้ เรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมนะคะ เรื่องของแพลตฟอร์มที่มีความพร้อม สิ่งเหล่านี้ก็จะอยู่ในการทำงานใน KM ในมิติต่างๆ หรือในกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับกลไกทางสังคม เรื่องของมิติการใช้ประโยชน์เชิงชุมชนสังคม เราก็จะมองร่วมกันนะคะ ในการนำองค์ความรู้งานวิจัยที่มีความพร้อมใช้ประโยชน์แล้ว มาดำเนินการในเชิงระบบหรือกลไก เพื่อเกื้อกูลส่งเสริมดูแลและพัฒนาศักยภาพของคนในชุมชน โดยเฉพาะตอนนี้ในมิติของผู้สูงอายุก็เป็นประเด็นมุ่งเน้นนะคะ เรื่องของการนำกลไกต่างๆ เข้าไปพัฒนาต่อยอดการประยุกต์ใช้ เพื่อให้เกิดความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก การนำนวัตกรรมที่เข้าถึงได้อย่างไม่ยุ่งยาก สิ่งเหล่านี้ทุน KM ได้มองในโอกาสและก็ศักยภาพ ในเรื่องของการทำงานภายใต้โครงการต่างๆไว้นะคะ เรื่องของการออกแบบให้มีเรื่องของเครือข่ายที่มีความเข้มแข็ง การออกแบบในเรื่องของการมีต้นแบบที่สามารถนำไปพัฒนาและเร่งแก้ไขปัญหาร่วมกันในชุมชนท้องถิ่น โดยมีการออกแบบร่วมกันทั้งส่วนชุมชน ส่วนนักวิจัย แล้วก็ในเรื่องของการทำงานที่เป็นการสะท้อนความต้องการของภาคพื้นที่ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญค่ะ ตอนนี้ KM ในเรื่องของการพึ่งพาตนเองตามแนวพระราชดำริสามารถที่จะนำไปเชื่อมโยงกับโครงการสำคัญสำคัญหลายส่วน เรื่องของการที่จะทำให้เกิดกลไกสร้างความเข้มแข็ง การน้อมนำแนวพระราชดำริมาทำให้เกิดทักษะและโอกาสแล้วก็รายได้ แล้วก็ยังมีเรื่องของการทำความเข้มแข็งให้กับภาคประชาสังคม สิ่งเหล่านี้องค์ความรู้จากงานวิจัย เทคโนโลยีนวัตกรรมได้เกิดการสร้างโอกาสในการสะท้อนเชิงเป้าหมายในมิติดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกัน ในอีกมิติหนึ่งที่มีความสำคัญนะคะ มิติการใช้ประโยชน์เชิงนโยบายสาธารณะ ผลสัมฤทธิ์ตรงนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อนการออกแบบการติดตามประเมินนะคะในงานเชิงนโยบายทั้งในระดับประเทศ ระดับภูมิภาคนะคะระดับพื้นที่เฉพาะระดับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นสิ่งเหล่านี้สามารถที่จะออกแบบให้เกิดกลไกการทำงานร่วมกันของภาคส่วนต่างๆ เพื่อสะท้อนในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพเชิงระบบในหลายประเด็น ส่วนหนึ่งเรื่องผู้สูงอายุก็เป็นประเด็นสำคัญนะคะเรื่องของการพัฒนาเชิงระบบของครอบครัวเรื่องของตัวงานสิ่งแวดล้อมก็ยังเป็นเรื่องสำคัญค่ะตอนนี้ตัวเป้าหมายที่จะสะท้อน เป้าการทำงานในกรอบการวิจัยปี 68 ของทุน KM หรือทุนจัดการความรู้การวิจัย ถ่ายทอดเพื่อการใช้ประโยชน์ในทั้ง 4 มิติที่ได้นำเรียนนะคะใน ช่วงปีนี้เราก็ได้มีการจัดในเรื่องของลำดับประเด็นมุ่งเน้นไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะพี่จะเป็นในเรื่องของการออกแบบเรื่องของข้อเสนอการวิจัยของท่านนักวิจัยร่วมกับการมองในเชิงของกลุ่มเป้าหมายร่วมกันไปด้วย ในส่วนของด้านความมั่นคงอันนี้ก็มองในเรื่องของจัดการภัยพิบัติเรื่องการคุ้มครองทางสังคมและก็เรื่องของเสรีภาพทางสังคมเรื่องของมิติชุมชนสังคมก็มุ่งเน้นนะคะในเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรเกษตรมูลค่าสูงนะคะการจัดการสิ่งแวดล้อมด้านการเกษตรในชุมชนหรือการยกระดับนะคะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับการทำงานในส่วนของทางทะเลหรือชายฝั่งนะคะหรือเรื่องของ blue economy แล้วก็ยังให้ความสำคัญกับนวัตกรรมทางสังคมเพื่อดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพทั้งผู้สูง อายุแล้วก็กลุ่มเปราะบางด้วยตามแนวพระราชดำริก็ยังคงเน้นในเรื่องของชุมชนพึ่งพาตนเองนะคะนำเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียวเศรษฐกิจชีวภาพมาอธิบายมาทำให้เกิดกลไกการทำงานมองในเรื่องของภาคการเกษตรอย่างครบวงจรและยังเน้นในเรื่องของการจัดการใช้ประโยชน์จากเวสต่างๆจากภาคการเกษตรด้วยในน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง ในส่วนของมิติการใช้ประโยชน์เชิงนโยบายสาธารณะอันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่เราจะได้ช่วยกันนะคะในการทั้งออกแบบในการพัฒนานโยบายทั้งในเรื่องของการติดตามเชิงขับเคลื่อนนโยบายแล้วก็ในการทำงานร่วมกันในเกินที่จะทำให้นโยบายเนี่ยสามารถที่จะส่งต่อได้อย่างเหมาะสมมองอะไร เรื่องเมืองน่าอยู่นะคะเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสิ่งเหล่านี้นะคะเชื่อมโยงกับในส่วนของกลุ่มเฉพาะอย่างเช่นสูงวัยหรือในเรื่องของกลุ่มเปราะบางก็เป็นประเด็นเชิงนโยบายที่ทางวช.ได้ให้ความสำคัญค่ะ อย่างไรก็ตามตรงนี้ต้องขอ มุ่งเน้นไว้สำหรับการส่งข้อเสนอทุน KM นะคะเพื่อให้เกิดในเรื่องของการพิจารณา KM ไม่ใช่ทุนวิจัย KM เป็นการนำองค์ความรู้ต้นแบบนวัตกรรมเทคโนโลยีกระบวนการที่ผ่านกระบวนการวิจัยเรียบร้อยแล้วนะคะมาจัดทำในเรื่องของกลไกการทำงานเพื่อส่งต่อสู่กลุ่มเป้าหมายในการใช้ประโยชน์ตามมิติต่างๆตามประเด็นมุ่งเน้นต่างๆซึ่งทางท่านนักวิจัยนะคะกับในส่วนของภาคชุมชนท้องถิ่นพื้นที่หรือกลุ่มเป้าหมายใช้ประโยชน์เนี่ยจะออกแบบนะคะเรื่องของกระบวนการเรื่องของการส่งต่อความรู้นะคะในการทำงานร่วมเกิดการบูรณาการในการทำงานร่วมระหว่างหน่วยงาน และที่สำคัญนะคะในส่วนของการทำงานตรงนี้ไม่ใช่การวิจัยใหม่นะคะแต่สามารถที่จะใช้กระบวนการทางการวิจัย มาติดตามประเมินเชิงผลสำเร็จขององค์ความรู้ที่นำไปส่งต่อและถ่ายทอดได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เราทำงานทั้งในฝั่งของ supply side คือนักวิจัยและในฝั่งของ demand side นะคะก็คือกลุ่มเป้าหมายผู้ใช้ประโยชน์ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการในเรื่องของการพัฒนาการนำองค์ความรู้จากการวิจัยนวัตกรรมนะคะไปสู่ในเรื่องของการบริหารเพื่อเกิดการใช้ประโยชน์อย่างเป็นระบบและก็เป็นขั้นตอนค่ะ ซึ่งงานตรงนี้เราคง ต้องมองกันในส่วนของ Input นะคะในเรื่องของ KM ในการเตรียมความพร้อมในการออกแบบข้อเสนอไว้ โดยมุ่งเน้นกลุ่มผู้ใช้ประโยชน์มาเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักๆเลย เพราะถือว่าฝั่ง Demand Side เนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ กลุ่มเป้าหมายคือใคร ภาคประชาชนตรงไหนนะคะ ถ้ามองตรงกลุ่มเกษตรกรคือในส่วนใดนะคะ หรือเป็นบุคลากร ภาครัฐ หรือผู้ประกอบการ ซึ่งสิ่งตรงนี้เนี่ยในการทำงานในแต่ละช่วงปีที่ผ่านมาทางวชเองก็ได้มุ่งเน้นกับท่านนักวิจัยนะคะ กับภาคผู้ใช้ประโยชน์เนี่ยในการทำงานร่วมกันขณะเดียวกันเราคงต้องอธิบายด้วยว่าในมิติของการใช้ประโยชน์ ในสัดส่วนของการทำงานเพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์ สิ่งเหล่านี้เราจะอธิบายในเรื่องของมิติการทำงานดังกล่าวในส่วนใดอย่างไรนะคะ เพื่อให้สามารถสะท้อนในกระบวนการในการทำงานได้อย่างชัดเจน และในส่วนของการขับเคลื่อนนะคะเพื่อให้เกิดกลไกการทำงานในกิจกรรมต่างๆ เราต้องมีการออกแบบ handout คู่มือผลิตภัณฑ์นะคะหลักการวิธีการสิ่งเหล่านี้เป็นกระบวนการภายใต้ KM และท้ายสุดก็คือเรื่องของการประเมินวัดผลในเชิงของความคุ้มค่าที่เกิดขึ้นจากการทำงานในเชิง KM สิ่งเหล่านี้จะเป็นกระบวนการของการออกแบบ ข้อเสนอการวิจัย KM ซึ่งเดี๋ยวในรายละเอียดท่านผู้ทรงคุณวุฒินะคะก็จะได้มีการชี้แจงให้คณะวิจัยได้อย่างเข้าใจ แล้วก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนซักถามได้นะคะ จริงๆตัวอย่างผลงาน KM มีหลายส่วนด้วยกัน อย่างเรื่องความมั่นคง เราก็เลยมองในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการดูแล ความปลอดภัยนะคะความไม่ปลอดภัยนะคะทำยังไงที่จะป้องกันไม่ให้สิ่งเหล่านี้ได้มีผลกระทบผ่านแพลตฟอร์มดิจิตอลซึ่งอันนี้ก็เป็นงานที่ทำในเรื่องของ KM ในมิติทั้งเรื่องความมั่นคง เกิดเครือข่ายเกิดต้นแบบ เกิดการสื่อสารที่เหมาะสมนะคะเพื่อลดความเสี่ยง อันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่เกิดขึ้นจากโครงการภายใต้มิติ KM ทางด้านความมั่นคง ยังมีมิติ KM ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ประโยชน์เชิงชุมชนสังคม ถ้าหากมองในมิติทางด้านการเกษตรนะคะ เราจะยกระดับการใช้เทคโนโลยีเพื่อเหมาะสมกับการเพิ่มคุณภาพกระบวนการผลิตได้อย่างไร อันนี้ก็มีการจัดทำในหลาย กลุ่มคลัสเตอร์ในหลายประเภทของเกษตรกรรมนะคะที่ท่านเกษตรกรต้องการการใช้ประโยชน์ how to นะคะเทคโนโลยีเป็นอย่างไร วัดผลแล้ว baseline เดิมกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร สิ่งเหล่านี้ก็เป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้น อย่างเช่นในเรื่องของตัวการใช้เทคโนโลยีการสืบพันธุ์นะคะของตัวการถ่ายทอดเรื่องของแพะนะคะในพื้นที่อันนี้ก็เป็นความพยายามอันหนึ่งของการนำองค์ความรู้ที่มีอยู่ไปส่งต่อเพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพหรือกระบวนการทางด้านเกษตรกรรมนะคะที่เกิดขึ้นในโครงการ KM อันนี้ก็เป็นงานที่ใช้กระบวนการทางด้านการพัฒนาศักยภาพของกลุ่มเกษตรกรเนี่ยมาเป็นตัวอธิบาย ในมิติของงาน KM ตามแนวพระราชดำริก็คือเรื่องของการน้อมนำแนวพระราชดำรินะคะกับการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมมาช่วยเสริมศักยภาพให้กับชุมชนนะคะอันนี้กระบวนการมีการดำเนินการได้ในส่วนของทั้งภาคพื้นที่ในส่วนของกระบวนการ ในส่วนของกลุ่มเป้าหมายที่มีความพร้อมนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะคะที่มีการยกระดับผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดสงขลาโดยใช้ผ้าลายบาติกนะคะอันนี้ก็ได้มีการน้อมนำแนวพระราชดำริมาใช้เป็นการทำงานในส่วนของพื้นที่นะคะที่จังหวัดสงขลาด้วยอีกผลงานหนึ่งค่ะเรื่องของการใช้ประโยชน์เชิงสาธารณะนะคะนโยบายสาธารณะอันนี้ก็เป็นการขับเคลื่อนเชิงนโยบายในเรื่องของการใช้พลังงานในการลดในการเพิ่มในเรื่องของการทำให้ชุมชนคาร์บอนต่ำได้เกิดขึ้นนะคะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากไบโอดีเซลของน้ำมันพืชใช้แล้ว ก็มีกระบวนการในเรื่องของการนำนวัตกรรมให้มีต้นแบบ การมองในเรื่องของจุดมุ่งเน้นในเรื่องของการจัดการ waste ที่เป็นน้ำมันพืชใช้แล้ว การสร้างความเข้าใจกับชุมชนในการถ่ายทอดความรู้ แล้วก็การในเรื่องของการมีความร่วมมือ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นการเปลี่ยนเชิงขับเคลื่อนเชิงนโยบายนะคะ ตามที่ได้มีการนำเสนอไปในรายละเอียดนะคะในส่วนของ งานด้าน KM หรือการจัดการความรู้การวิจัยสู่การใช้ประโยชน์ ทางวช.ก็มุ่งหวังนะคะจะให้เห็นในส่วนของกลไกการทำงาน เพื่อการนำวิจัยไปสู่การใช้ประโยชน์ ในเรื่องของการจัดการความรู้ เพื่อให้ท่านนักวิจัยได้ร่วมกันในการพัฒนาข้อเสนอคุณภาพในการออกแบบกระบวนการทำงาน เพื่อขอรับการสนับสนุนในปี 2568 ค่ะ ซึ่งรายละเอียดที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ ท่านวิทยากรท่านผู้ทรงคุณวุฒิท่านนักวิจัยทุกท่านจะได้รับประโยชน์อย่างยิ่งนะคะ ที่จะได้เห็นประเด็นได้เกิดความเข้าใจ แล้วก็จะสามารถพัฒนาข้อเสนอการวิจัย เพื่อขอรับทุนจากวช.ในด้าน KM ในปี 68 ได้อย่างมีคุณภาพและก็เหมาะสมต่อไปค่ะ
ขอบพระคุณด้วยนะครับ และลำดับต่อไปนะครับผมจะขอเรียนเชิญนะครับท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะครับพร้อมกับผู้บริหารของวช.ให้เกียรติถ่ายภาพบนเวทีด้วยครับเรียนเชิญครับ สำหรับในภาคเช้านะครับเราจะมารับทราบถึงรายละเอียดประเด็นในการเปิดรับข้อเสนอกิจกรรมส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัยนวัตกรรมครับทางด้านของการจัดการความรู้การวิจัยและถ่ายทอดเพื่อการใช้ประโยชน์หรือ KM ประจำปีงบประมาณ 2568 นะครับณ วาจากนี้นะครับเรียนเชิญท่านผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะครับ ท่านวิทยากรท่านผู้บริหารจากทางวช.ในการให้เกียรติถ่ายภาพนะครับ เดี๋ยวรบกวนนะครับ สำหรับท่านวิทยากรที่ผ่านระบบของซูมเข้ามาด้วยนะครับเปิดกล้องให้ด้วยครับขอบพระคุณครับ เราจะมองที่กล้องด้านหน้าก่อนนะครับเรียนเชิญครับ สำหรับผู้ที่รับชมผ่านระบบของ Zoom ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวเปิดกล้องให้ด้วยนะครับ รบกวนทุกท่านนะครับ มองไปกล้องด้านหลังหมายเลข 3 นะครับ สำหรับระบบ Zoom ด้วยนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวเปิดกล้องให้ด้วยนะครับ นอกเหนือจาก ท่านวิทยากร onsite นะครับ ยังมีวิทยากรออนไลน์ที่ให้เกียรติกับเราผ่านระบบของ Zoom มาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านที่รับชมผ่านระบบของ Zoom นะครับ เปิดกล้องให้ด้วยนะครับ เรียนเชิญครับ ในโอกาสนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ